สวัสดีสวัสดีนะวันนี้ลูกค้าก็เอารถมาให้เบิงนะมาจากคลองหาดนี่ เดี๋ยวให้เราหาเอกสารก่อน <laughs> ทักไลน์มาเมื่อกี้นะขับเข้ามาดูเลย เดี๋ยวพี่เสียมประเมินราคาให้ ขออนุญาตเบิงรถแป๊บหนึ่งเด้อ
ตัวสูงนั้นตัวสูง
เอองามใช่ไหมโอ้ยล่างคาแค่พ่อหมดเนี่ย
เออล่างมาขายโดยเฉพาะ
โอ้ยมาต้องล่างมา มันเปลืองตังค์เดี๋ยวไอ้ล่างอยู่ ข้างในคือไม่ใช่ไหม รถผู้หญิงใช้นี่ อ่ะมีเด่นน้ำหอม
อืม
นะโอ้กล้องอย่างครบพร้อมเลยไม้เท่าไหร่ไม้สี่หมื่นโล ล่างมาเรียบเลยแสดงว่าเพิ่งมาจากค้าแค่นี้นะเนี่ย
ผู้ใดนั่งที่หน้ารถ
เรามากับสองคน
ฮะ ยางซ่อมบ่อ๋อ ไอ้ยาซ่อม
ทะเบียนสองสามเก้าหก
แปดหก
เหรอ
โอ้ยเนาะ
ตาม ตามมาขามขี่เนาะเออ
เออ
โอ้ยเงาวิบเลย
ล่างมางามเลยพี่น้อง
เออ สภาพล้างตั้งขายเลยรถนี่
อ่า
นะนึกว่าไอ้เสียมนึกว่าผู้ใดจะเอารถมารีวิวจีวะนึกว่าทีมงานขับรถไปรีวิว
เออ ขับรถไม่รีวิว
ใส่ลูกค้าขับมาขายงามกระโดดกระเดียเนี่ย ไม่คิดเลยครับพี่น้องเอ้ย เราสิขายให้ควายบาทเนาะไปเดี๋ยวเนาะ นะสวยกิบเลยไม่มีริ้วมีรอยเลย โอ้เม็ดอาร์คไม่เคยไม่เคยมีปัญหา ใหม่มาก <laughs> หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ หรือ Z Z หรือ แอล ดี เอ
แอล ดี เอ ครับพี่
หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ยกสูง Highlander ฉลามบกปีสองพันยี่สิบ
หายากนะเนี่ย
ของเราตัวสูงหมดยังตอนนี้
ลอยลอยไก่เขียว
เดี๋ยวเราพัดได้
ขัดได้
ของเครื่องมีการเฉียวชนไหมไม่ชน แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิม เพิ่งล้างมาเลยไหมน้ำหยดติงๆเลย เครื่องใหม่เงามาแวบเลย โอ้สภาพสวยกิ๊บเลย ไม่มีที่ติ โอ้ไม่ต้องเก็บงานเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่ล้อแม็ก โอ้ยางก็ยังพอใช้ได้ใส่ล้อแม็กก็คือขายได้เลย นะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะจบลูกค้าได้ไหม ขับมาหาจากคลองหาดสระแก้วบ้านเรา นะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถมือสองต้องไอ้เสมรถซิ่งช่วงนี้ราคาดีที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้ว
อืมอืม
<laughs> อย่าคุยไปเยอะเดี๋ยวไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเขาจะว่า เดี๋ยวปิดกันไปเลย มาครับคันนี้ก็ไม่ได้ซื้อเลยนะต้องขอโทษลูกค้าด้วยเพราะว่าราคามันปิดสูง พอมาปิดสูงเนี่ย มันราคาขายเท่าเต็นท์เลย <laughs> <laughs> ยอดปิดคันนี้ไฟแนนซ์อยู่ที่สามแสนเอ้ยไม่ใช่สี่แสนสาม
ไม่ สี่แสนสามหมื่น
สี่แสนสามแล้วลูกค้าอยากจะเหลือเงินเล็กๆน้อยๆนะไอ้เสียมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่เสียมลองอ่าหาลูกค้าให้เพราะว่าไอ้เสียมก็มีคนติดตามเยอะหรือว่ามีลูกค้าที่ติดตามเยอะเผื่อใครที่จะพอมีทุนก็เผื่อจะช่วยซื้อเงินสดหรือว่าปิดเล่มให้น้องเขาได้นะน้องเขาอยากได้เงินไปทำทุนสักเล็กๆน้อยสองสามหมื่นนะยอดปิดไปที่สี่สิบสามแต่รถสวยมากเลยไม่มีริ้วมีรอย
ครับ
นะก็ใครจะช่วยซื้อคันนี้ก็ ติดต่อผ่านพี่เสียมไม่ได้เดี๋ยวพี่เสียมจะนัดลูกค้าเอาเข้ามาขายให้ใครที่ต้องการซื้อเงินสดนะตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวสูงปี สองพันยี่สิบ นะปิดไฟแนนซ์ สี่แสนสามหมื่น ลูกค้าขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะจบสด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะนะไม่ได้รับจากไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าไอ้เสียมไม่ได้ซื้อเลยไม่ได้ซื้อเพราะว่าถ้าไอ้เสียมซื้อมาก็ไม่มีกำไร นะมันไปต่อไม่ได้มันตัน
ครับ
นะแต่ถ้าราคานี้ใครจะซื้อไปใช้ถือว่าคุ้มนะใครผู้ใดจะซื้อ
ครับ เพราะถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ประมาณ ห้ากว่า
หากว่าจับไฟแนนซ์ได้หากว่านะแต่ไอ้เสียมจับมามันมันมัน
ครับ ห้าเกือบหก
มันชนทุน
ครับ
มันก็เลยบ่ได้แต่ว่า แต่ว่าลูกค้าเขามาหาอายแล้วก็ก็ต้องซอยเหลือครับ
แม่น
แม่นบ่เพื่อมีลูกค้าพี่น้องโอ้ไอ้เสียมขันไปรถบ้านเอามารถข่อยมีเงินสดพอดีสี่แสนหกเก้าจบสดให้เอามาเลยเนี่ยเห็นบ่ก็ได้ขายครับ
แม่น อืม แม่นครับ
นี่ลูกค้า นะก็ซอยกันไปครับพี่น้องบ่ได้ซื้อแต่เขาก็ยังหาคนซื้อให้ลูกค้าแม่นบ่
แม่นครับ แม่น
นะก็ยังรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรครับนะเข้ามาเช็คราคาที่โชว์รูมด้วยนะขอโทษลูกค้าด้วยที่ว่าจบให้ว่าได้เพราะเนื่องจากว่ายอดปิดมันสูงเกินนะแต่ว่าราคานี่สำหรับผู้ใดที่จะซื้อไปใส่ก็โอเคนะผู้ใดจะช่วยซื้อคันนี้นะจบสดที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะเข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยเดี๋ยวจะนัดน้องเข้ามา อ่าเอารถมาให้ดู นะน้องเขาบอกว่าช่วยขายหน่อยเสียมมาแล้ว <laughs> สงสารนะโอเคครับนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสียมครับเดี๋ยวลูกค้าใครจะติดต่อ inbox เข้ามาในเพจหรือในไลน์ใครจะซื้อคันนี้เงินสดนะไอ้เสียมมีเบอร์ลูกค้าอยู่แล้วก็นัดเข้ามาดูที่รถหรือจะมาดูที่เต็นท์หรือว่าจะไปดูบ้านลูกค้าอะไรอยู่แค่คลองหาดเองเมื่อนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับบริซื้อบริขายว่าเป็นยังครับก็ยังซอยขายรถลูกค้าไอ้คือเก่านะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นมิตรพี่น้องกันคือเก่าครับวันนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ
อ๋อ
โอเค โอเคขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวไอ้เสียมหาลูกค้าให้เด้อนะไอ้เสียมจุดเปิดไว้แล้วล่ะ
เงินสด
นะอ่าสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะใครจะช่วยซื้อน้องก็แจ้งมาหน่อยเพราะว่าไอ้เสียมปิดปิดไม่ลงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไอ้เสียมก็มีช่องทางพี่น้องหลายคนนะบางคนเขาจะตัดสดตัดอะไรก็ไอ้เสียมว่าคุ้มนะ นะก็ลองติดต่อไอ้เสียมมาใครที่อยากจะได้รถสวยๆรถบ้านแท้ๆนะอยากจะช่วยน้องปิดเล่ม นะน้องก็บอกว่าไปไม่ไหวแล้วพี่เสียมก็ขอเงินทุนเล็กๆน้อยๆ นะไม่เป็นไรครับนะเราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันก็ไม่เป็นไร แต่ก็เราก็ยังเป็นเพื่อน เราก็ยังช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันว่าเขาเป็น เอฟ ซี เราเราก็ช่วยเหลือกันโฆษณาขายให้แม่นบ่
แม่นครับอ้าย
บ่ได้ทิมบ่ได้ทุ่มกับแม่นบ่พี่น้อง
แม่นครับอ้าย
นะเพื่อก็เอ้ยเสมขอยอยากได้รถบ้านซื้อให้พ่อบดีเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ตัดสดเลยอ้ายติดต่อให้แน่ๆลูกค้าคนนี้ติดต่อให้แน่แม่นบ่
อา
เออ ก็ได้ซื้อได้ขายกันแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับอ้าย
เออไม่ได้โอเคครับนะเพราะฉะนั้นจะถิ่มโอกาสครับพี่น้องนะก็พี่น้องรับชมคลิปนี้บ่ได้เป็นซื้อขายของอย่างก็สร้างนะเขามีมิตรมีเพื่อนมีฝูงนะมีอ่าผู้ติดตามหลายก็จะถิ่มโอกาสครับอย่าตัดตัดโอกาส ตัดโอกาสหมู่ตัดโอกาสเพื่อนนะให้โอกาสลูกค้านะถึงเขาซื้อบ่ได้เขาก็หาคนมาซื้อให้เราแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
นะเออโอเค ขอบคุณหลายๆครับเมื่อนี้ไปแล้วผมสวิดัสสวัสดีครับ